วันนี้หมอวังนะคะพาทุกคนมาดูที่นี่ค่ะ ที่นี่คือสวนปู่ทวดโพธิสัตว์ค่ะ อยู่ที่ซอยรัชดา 36 ซอยเสือใหญ่อุทิศนั่นเอง คลิปนี้พิเศษที่สุดเลยสำหรับคนที่เป็นเหมือนลูกหลานแล้วก็ศรัทธากับหลวงปู่ทวดมากๆ หลวงปู่ทวดหรือที่หลาย ๆ คนเรียกว่าพระโพธิสัตว์แห่งแผ่นดินไทยนั่นเองค่ะ
เราต้องย้อนเข้าไปในอดีตล่าอาณานิคม ในประเทศไทยของเรานี่มีการรอดพ้นจากการล่าอาณานิคมมาในช่วงหนึ่งในยุคนั้น ก็ได้สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูประมาจารย์หรือว่าสมเด็จเจ้าประโคะเนี่ยได้อาสาสมัครเข้ามาเป็นพระภิกษุผู้ที่จะช่วย ต่อรองแล้วก็ช่วยเจรจา นะฮะในการ แก้ปัญหาบ้านเมืองในยุคนั้นในท้ายที่สุดในการเดิมพันในครั้งนั้น ก็ ประเทศไทยชนะ นะฮะแล้วก็ได้ กลับกลายจากศัตรูมากลายเป็นมิตรภาพ ระหว่างประเทศก็คือชนิดว่าช่วยให้ร้ายแล้วกลายเป็นดี จากศัตรูกลายเป็นมิตร นะฮะแล้วก็แน่นแฟ้นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ สถานที่แห่งนี้เนี่ย เป็นสถานที่ที่อาตมาเองอยากจะทำเป็นศูนย์สงเคราะห์ศูนย์ช่วยเหลือคนในสี่วงจรชีวิตเกิดแก่เจ็บตายจึงมีความจำเป็นว่าเราจะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวที่นี่เราจึงได้อธิษฐานขอบารมีเอาหลวงปู่ทวด เพราะว่าหลวงปู่เป็นพระโพธิสัตว์แห่งเมืองไทยประจวบกับที่บริเวณนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นที่ที่อยู่ในย่านของ แหล่งราชการของกระทรวงยุติธรรม นะฮะไม่ว่าจะเป็นศูนย์รวมของศาลไม่ว่าจะเป็นศาลแพ่งศาลอาญา ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ นะฮะแล้วก็ตลอดถึงสำนักอัยการสูงสุดนะฮะสถานที่ทำงานที่เกี่ยวกับกระทรวงยุติธรรม นะฮะแล้วหลวงปู่เนี่ยเป็นพระที่มีปฏิภาณไหวพริบในเรื่องของการต่อรองการแก้ไขการช่วยเหลือ การไกล่เกลี่ยอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นลักษณะของ การช่วยเหลือเรื่องคดีความเป็นหลัก บ้านใดบ้านหนึ่งนะฮะถ้ามีคดีความเกิดขึ้นแม้กับคนคนหนึ่งในบ้านทุกทั้งบ้านเลยโยม ในเรื่องของกำลังใจไม่มีใครที่เกินไปกว่าหลวงปู่ทวดแน่นอนอาตมาคิดว่าสถานที่ตรงนี้เหมาะกับบารมีหลวงปู่ทวดเป็นอย่างยิ่งเราจึงได้อัญเชิญบารมีของท่านมาและประจวบกับ มีดวงแก้วหรือว่าดวงไฟนะอาตมาไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะ แต่ถ้าโยมได้เห็นประจักษ์ด้วยหลักฐานสพยานและโยมจะรู้ว่า เป็นเรื่องที่อธิบายยาก
ล่าสุดคือทางเจ้าหน้าที่ที่นี่ ได้ไปพบภาพวงจรปิดนะคะที่ถูกบันทึกเอาไว้นะเหมือนที่เราจะให้คุณดูอยู่ตอนนี้เนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ของดวงแก้วประหลาดหรือจะใช้คำว่าเป็นอยู่ๆก็เป็นดวงแก้วที่เป็นไฟอ่ะซึ่งมันไม่มีที่มาที่ไปอ่ะ มันเป็นลักษณะของการลอยเข้ามาจากด้านนอก แล้วลอย <laughs> พูดไปคนลุกมันเป็นลักษณะการลอยเข้าไปจากด้านนอกอ่ะแล้ว ก็ผ่านเข้าไปข้างในตู้กระจก คือถ้าคนที่ศรัทธาหลวงปู่ทวดหรือว่า รู้จักบารมีของหลวงปู่ทวดอยู่แล้วอ่ะจะต้องรู้แน่นอนว่า หลวงปู่ทวดอ่ะท่านจะต้องมีลูกแก้วคู่บารมีของท่าน ซึ่งเรื่องเนี้ยใครที่ไม่เคยศรัทธาท่านอ่ะจะไม่เคยได้รู้แต่คนที่เป็นเหมือนลูกเหมือนหลานคนที่ศรัทธาหลวงปู่ทวดต้องรู้อยู่แล้วว่าความผูกพันระหว่างหลวงปู่ทวดและลูกแก้วเนี่ยสำคัญยังไง
ถ้าเราเชื่อว่าหลวงปู่มีลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์เป็นกายทิพย์ฉันใดโยมจะเห็นว่าสถานที่แห่งนี้ นะฮะมีพลาอานิสงส์ ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดด้วยแสงลูกแก้วฉันนั้นเป็นพระที่เกี่ยวข้องกับลูกแก้วหนึ่งเดียวในประเทศสยามคือสมเด็จเจ้าพระโคหลวงปู่ทวดเพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนี้จะเป็นที่ที่ช่วยเหลือผู้คนในเรื่องของความแคล้วคลาดและปลอดภัยใจกลางกรุงเทพมหานคร
ส่วนสำหรับใครก็ตามที่มาที่นี่นะคะเขาก็จะมีชุดไหว้ขอพรเอาไว้ให้สังเกตไหมว่าเขาจะแยกออกมาเป็นผ้าแบบทั้งหมด3สีแบบนี้นะสีเหลืองเนี่ยสำหรับอะไรสีเหลืองสำหรับการไหว้ขอพรทั่วไป บางคนอาจจะมาขอพรเรื่องสุขภาพ บางคนอาจจะมาขอเรื่องงานทั่วๆไปเนี่ยได้เลยก็คือจะเป็นชุดที่ต้องผูกผ้าสีเหลือง โดยเราจะต้องเขียนชื่อนามสกุลนะคะในการขอพร ส่วนสีขาวอันนี้นะคะสำหรับคนที่กำลังจะต้องมีปัญหาเรื่องคดีความ หรือคนที่กำลังแบบจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างเรื่องด้านคดี ก็มาเขียนตรงเนี้ยขอพรซะก่อน อันนี้คิดเอาเองนะ ไม่ได้ถาม อาจจะหมายถึงต้องการความยุติธรรมอ่ะพี่ว่าสีขาวเนาะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ ส่วนสีแดงสักผืนไหมสักผืนไหม อย่าเพิ่ง อ๋อเหรอสำหรับสีแดงเนี่ยตรงนี้หมายถึงคนที่กำลังต่อสู้คดีความหรือว่ากำลังแบบทุกข์ใจมากๆเลยนะ เรื่องคดีความหรือว่าเรื่องการต่อสู้ มีเรื่องของเวชภัณฑ์ที่เป็นธรรมทานด้วยนะ เขาจะมีเป็นชุดเวชสมุนไพรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาไหว้ขอพรเรื่องของสุขภาพนะ พอเราเอาชุดเนี้ยไหว้อธิษฐานขอพรกับหลวงปู่ทวดแล้ว ก็สามารถนำกลับไปได้เลยนะ เพื่อเอาไปใช้ อันนี้คืออะไร มันเป็นการรณรงค์ในเรื่องของการไม่ใช้ควัน คืองดการจุดธูปเทียนนะ และใช้การเปิดเครื่องหอม เพื่อเป็นกลิ่นหอมแทนการสักการะแทนการจุดธูปเทียนได้ด้วยนี่ คือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้มีคำขอพรพิเศษ เช่น คนที่กำลังเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของด้านคดีความนะ ก็จะเป็นชุดขอพรธรรมดาแบบนี้ ซึ่งในชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยธูปเทียนนะจะมีธูปแบบนี้นะ แผ่นทองคำเปลว ซึ่งแผ่นทองอันนี้เนี่ยมีเอาไว้เพื่อสำหรับปิดที่ลูกแก้วตรงนี้นี่เอง นี่ ตรงนี้เลยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นลูกแก้วจำลองนะ หรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นลูกแก้วสารพัดนึก แคล้วคลาดปลอดภัย คลี่คลายคดีความด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มาขอเรื่องคดีความ ก็ให้อธิษฐานเพื่อให้คลี่คลายอุปสรรคที่เรานั้นมาขอพรท่านนั่นเองนะ ถ้าเป็นการขอพรแบบปกติ เขาจะใช้เป็นผ้าสีเหลืองแบบนี้ เป็นเทียนด้วย ซึ่งอยู่ในดอกบัว อันนี้เนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งคือถือว่าเป็นไฮไลท์นะ เวลาใครก็ตามที่จะมาไหว้เนี่ย น้ำอันนี้เมื่อถวายปู่แล้วสามารถนำกลับไปแล้วทำเป็นน้ำมนต์จากหลวงปู่ได้เลยด้วยเช่นกัน แต่เดี๋ยวหมอว่ามีอีกเรื่องหลายเรื่องที่จะเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่วินาทีแรกที่มาถึงที่นี่เนี่ย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ หมอวังได้ปาฏิหาริย์มาแล้วอะแบบงงๆ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ คือเอาจริงไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ได้ขอพรอะไรกับหลวงปู่ทวดมาก่อนเลยนะเพียงแต่ว่าคือเมื่อเช้าอะตื่นเช้ามาเนี่ยก็นั่งคิดว่าแบบอยากได้งานอะไรที่มันแบบปุ๊บปั๊บแล้วก็ได้เงินอะที่มันไม่ใช่คิวดูดวงอะ คิดเฉยๆเลยนะไม่ได้นึกอะไรเลยก็ขับรถมา พอมาถึงอะบอยตอนที่เมื่อกี้ที่เรามานั่งกันอยู่ตรงเนี้ยบอยที่มานั่งคุยกันอะ แล้วพี่บอกว่าโอเคเดี๋ยวบอยไปถ่ายเก็บภาพก่อนนะสัมภาษณ์พระอาจารย์นะอะไรเงี้ยแล้วพี่ขอกินข้าวก่อนช่วงที่พี่เดินมานั่งกินข้าวพี่ก็เปิดมือถือเพราะว่าผู้จัดการไลน์มา บอย มีงานเข้าบอกงบจ่ายมาเลยคือก็ได้เงินมาเลยอ่ะแบบมันเหมือนกับ แค่มาหาปู่อ่ะ เราตั้งใจจะมาถ่ายปู่ตรงเนี้ยเพื่อเผยแพร่บอยคือ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเนาะ ได้แล้วอ่ะสำหรับวังมองว่าปาฏิหาริย์พูดเลยตรงๆแต่เมื่อกี้ของบอยอ่ะขนลุกกว่า คือเราก็ถ่ายอะไรกันไปจะเสร็จแล้วบอยก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวบอยขอไปไหว้ขอพรหลวงปู่ทวดบ้างนะครับอะไรเงี้ยบอยมันก็หายไปเว้ย มันกลับมาอีกทีคือหน้าตื่นกล้องเกิ้งก็ไม่เอามาทิ้งกล้องกูเลยทิ้งเลยมาปุ๊บแบบอาจารย์ผมขนลุกมากนู่นนี่นั่น อยู่ๆบอยมันก็ได้เหมือนกันนะในสิ่งที่มันไม่ได้คิดแต่ว่ามันจะได้อะแล้วมันก็ได้เรื่องเงินเลยเหมือนกันแล้วเกี่ยวกับงานเหมือนกัน
เดิมคือมาด้วยความกังวลครับอาจารย์หวังว่า
โดนกับตัว
เข้ามาปุ๊บก็ยังคุยกับพี่ๆอยู่เลยว่า ขอให้ปู่ช่วยเรื่องเงินเนาะปู่ช่วยเรื่องเงินตอนนี้กำลังขัดสน
นี่ได้กับตัวเลยนะ
ได้กับตัวเลยยังพูดปู่ครับรีบนะครับ <laughs> นึกว่าปู่ขอรีบรีบก็ยังพูดเล่นอยู่เลยนะรีบนะด่วนนะยังเล่นอยู่เลยอ่ะก็เลยระหว่างที่พี่เขาคุยกันผมก็ไลน์ไปหาผู้ช่วยผมเนาะว่าพี่ครับช่วยทวงเงินค่าผลิตก้อนแรกก่อนเพราะว่ามันต้องใช้งานแล้วระหว่างที่กินเป็นเสิร์ชชุดใหญ่ครับอาจารย์
ก็
<laughs> ออกวางไว้ก่อนจุดธูปจุดเทียนด้วยนะคือจุดธูปจุดเทียน
นี่ยังไม่ได้จุดเลยพี่อ่ะ
แล้วตั้งถวายผูกเขียนผ้าเหลืองด้วยนะ
อ๋อเหรอ
เขียนผ้าเหลืองแล้วผูกด้วยนะ
ที่ว่าขอพรทั่วไปใช่ไหม
ใช่ขอทำว่าไปยังไม่ถึงขั้นผ้าแดงเอาผ้าเหลืองก่อน
เอาผ้าขาวก่อนก็ได้สักผืน
<laughs> อย่าเพิ่งครับไม่รีบผูกผ้าเหลืองเสร็จปุ๊บก็ขอสิ่งที่อยากได้ในเรื่องของการเคลียร์เรื่องเงินเรื่องทองอะไรเนี่ยก็กำลังผูกไปแล้วกำลังถ่ายพ่อปู่อยู่เลยอาจารย์ถ่ายพ่อปู่แล้วคือโทรศัพท์เด้งเข้ามาระหว่างที่ทะลุหน้าพ่อปู่เลยอะหน้าหลวงปู่มาปุ๊บหน้าหลวงปู่ฟีดเลยแล้วก็สายเข้าปุ๊บบอยก็รับสายเพราะนั้นถ่ายโทรศัพท์มือถือก็เลยรับสายปรากฏว่าเอ้ยบอย confirm โอนพรุ่งนี้นะตอนสายพี่ส่งข้อความไปหาผู้ช่วยแล้วแกก็บอกอย่างนี้อ๋อได้ครับได้ครับก็เสียงจะอ่อยนิดนึงก็ได้ครับได้ครับไม่เป็นไรครับ แล้ว
แต่ก็คิดว่าได้แน่ๆแล้วแหละแต่ว่าก็พรุ่งนี้
ได้ได้ ก็พรุ่งนี้ไงนิ้วเอาเสนอปู่คงให้แล้วมั้งแต่ปู่ให้มากกว่านั้น
เออ คือ
คือเจ้าของบริษัทนั่งอยู่ข้างๆบอกว่าเฮ้ยบอย พี่โอนเงินส่วนตัวให้ก่อนเลยดีกว่า ขนลุกฟู
ที่วิ่งหน้าตาตื่นมาเมื่อกี้นะ
วิ่งเปิดประตูเลยทิ้งกุ้งทิ้งก็อาจารย์ขนลุกคือว่าปู่ให้มาแล้วอะไรเงี้ยเราบอกว่าตกใจมากว่าเฮ้ยเพิ่งผูกผ้าเหลืองแล้วเพิ่งขอแล้วตั้งจิตคือขอเลยว่าผมกังวลเรื่องนี้อยู่ขอให้ปู่ช่วยหน่อยนะครับ
ไว เห็นไหมล่ะต้องได้กับตัวต้องมาเองเนาะ
ช็อกมากผมว่าที่นี่ของจริง จริงๆ
ท่านเรียกมา
ฮะ
ท่านเรียกอันนี้ท่านเรียกเลย
จริงเหรอท่านว่าไงบ้างครับ
ไม่ก็คือเหมือนกับท่านสะกิดเนาะ
ครับ
ให้เห็น แล้วเราก็เดินเข้ามานะเราก็เดินเข้ามาอยู่ๆเราก็เดินเข้ามา โอ้มีปู่ด้วยเหรอ แล้วก็เห็นป้ายว่ามีร่วมทำบุญแล้วไม่ใจเราอยากได้ลูกกงลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะของปู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่นี่มีทำบุญลูกแก้วพอดีพี่ เหมือนใจเราอยากทำบุญเรื่องลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่นี่ก็มีพอดี
ปาฏิหาริย์มีทุกวันแต่เอาวันนี้เลยวันนี้เลยก็คือว่าตอนเช้าตั้งใจว่าจะมาหลวงปู่ทวดนะคะแล้วก็มาขอพรปรากฏว่าเราก็ปิดการขายลูกค้าได้ง่ายสมัยก่อนเราก็ค่อนข้างยากหน่อยใช้เวลาและยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้เราจะทำงานลำบากทำงานก็คือเกี่ยวกับกฎหมายและนักสืบ เราต้องมีการอธิบายลูกค้าเนี่ย ระยะครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงในการรับเคสแต่ละเคสแต่ตั้งแต่มาศรัทธาหลวงปู่เนี่ยบางทีพูดแค่ไม่ถึง10นาทีลูกค้าโอนแล้วอันที่2คือโอนเงินไปที่หนึ่งเพื่อจ้างเขาทำงานนั่นแหละแล้วก็มันก็มีความสุ่มเสี่ยงที่เราจะโดนโกงไปยืนใกล้ๆหลวงปู่ทวดแล้วก็ในใจก็ภาวนาขอว่าปู่อย่าโดนเลยนะวันนี้ อย่าโดนเลยนะเงินก้อนนี้ขอให้ได้คืน เดินเข้ามาข้างในภายในสวนปู่ทวดแป๊บเดียวเงินเข้าบัญชีแล้ว ก็คือเราไม่โดนโกง อันนี้แค่วันนี้นะคะแล้วก็มีทุกวันตั้งแต่มาศรัทธาท่านราบรื่น ร่มเย็นเป็นสุข
เราก็เล่าจากประสบการณ์ที่เราเจอจริงๆเนาะเราไม่มานั่งแต่งเรื่องโกหก แต่เราก็ไม่สามารถบอกได้หรอกว่าทุกคนจะได้พรหรือว่าสำเร็จสมหวังตามปรารถนาเหมือนกันทุกคนหรือเปล่าแต่ให้เชื่ออย่างหนึ่งการที่เราจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรโดยเฉพาะการมาขอพรกับหลวงปู่ทวด ถ้าคุณศรัทธาท่านอยู่แล้วคุณเป็นเหมือนลูกหลานท่านอยู่แล้ว คิดดีทำดีมาก่อนนะเชื่อเถอะมันเป็นต้นทุนในการมาขอร้องมันเป็นต้นทุนในการมาขอพร แล้วคุณจะได้ถ้าสิ่งที่คุณขอมันไม่ได้ผิดศีลธรรมมันไม่ได้ผิดข้อศีลเชื่อเถอะว่าได้
อาจารย์ก็ได้อธิษฐานขอบารมีหลวงปู่ว่าหากแม้หลวงปู่จะช่วยเหลือผู้คน ก็ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่เนืองๆวันนี้เรามาช่วยกันสร้างศาล ปู่ทวดใจกลางกรุงเทพมหานครญาติโยมที่ชมอยู่เป็นผู้มีบุญนะศาลหลวงปู่ทวดรัชดาแห่งนี้ เราได้มีโอกาสสร้าง เป็นบุญของท่านทั้งหลายที่ได้มีโอกาสสร้างศาลหลวงปู่ทวดใจกลางกรุงเทพมหานคร สร้างเป็นพระตำหนักถวายเป็นโพธิสัตว์บูชาแด่สมเด็จเจ้าพระโค และสถานที่แห่งนี้จะได้เป็นสถานที่ที่ช่วยเหลือผู้คนไปอีกตราบนานเท่านาน นะฮะขอเชิญทุกท่านมาร่วมกัน สร้างศาลปู่ทวดใจกลางกรุงเทพมหานครอามิตรพุทธ